ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูพระรอดนะครับเป็นซึ่งเป็นพระรอด เนี่ยของหลวงพ่อกลวยนะครับอีกองค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับสีดำนะครับอีกองค์จะเป็นองค์สีแดงๆนะครับซึ่งเป็นเนื้อออกเนื้อดินนะครับ พระหลวงพ่อกลวยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเนื้อจะเอาผสมจะเอาดินจากที่ต่างๆดินดินศักดิ์สิทธิ์จากที่ต่างๆนะครับมาเช่นดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่า ดินขวยปูนะครับแล้วก็ที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นดินอาถรรพ์ต่างๆท่านจะเอานำมานะครับนำมาทำ พระเครื่องของท่านนะครับ เรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ย แล้วก็ท่านก็จะผสมทรายเสกลงไปด้วยนะครับนี่ฮะวันนี้ที่เอามาเปรียบเทียบให้ท่านดูนี่คือว่าให้ดูสีสีของพระนะครับของหลวงพ่อกลวยนี่ครับ ความแก่งความแห้งนะครับอย่างสีแดงนี่ครับนี่ฮะอย่างพระรอดองค์สีแดงนี่นะครับเนี่ย จะมาคล้ายๆกันนะครับกับพระสังฆจายนะครับนี่ฮะ เนื้อพระสังฆจายอันนี้ออกวัดหนองอีดุกนะครับหลวงพ่อกลวยก็ไปร่วมปลุกเสกนะครับ อันนี้ก็นี่ฮะ เป็นนางพญานะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อก็จะออกโทนแดงๆบางบางองค์ก็จะเป็นทูโทนนะครับอยู่ที่การเผานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะดูนะครับ เนื้อก็จะแห้งแก่งอย่างนี้นะครับอันนี้เอามาเทียบให้ท่านดูก่อนนะครับ แต่วันนี้จะให้ทุกท่านดูสององค์นี้นะครับนี่ฮะเป็นพระรอดนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกพระรอดพิมพ์เขี้ยวงูนะครับนี่ฮะ พระรอดของท่านนะครับสร้างไว้หลายแบบนะครับมีทั้งพระรอดมือโตนะครับ พิมพ์ต่างๆนะครับมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อดินท่านสร้างไว้ หลายหลายแบบนะครับเราต้องดูว่าเนื้อเนื้อนะครับเนื้อของท่านต้องแห้งแกร่งนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดใกล้ๆของพระรอดสององค์นี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูดูองค์สีแดงก่อนนะครับเนี่ย ก่อนอื่นเราดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับนี่ฮะ เนี่ยสังเกตดูนะครับเนี่ยพระรอดพิมพ์เขี้ยวงูนะครับ องค์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ฮะดูด้านหลังนะครับนี่ฮะจะเหมือนเขี้ยวงูนะครับนี่ฮะเป็นเรียวๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ปลายก็จะมนๆนะครับเนี่ยเหมือนเขี้ยวงูนะครับเนี่ย เขาเลยเรียกพิมพ์พระรอดเขี้ยวงูนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวไม่ซูมนะครับนี่ฮะ สังเกตท่านั่งหลวงพ่อนะครับเนี่ย มือด้านขวานะครับเนี่ยมาแตะที่เข่านี่ครับนี่ฮะ ท่านั่งเหมือนท่านั่งมารวิชัยนะครับเนี่ย ฐานตรงนี้นะครับจะเป็นสามชั้นนะครับนี่ฮะ หนึ่ง สอง สามนะครับนี่ฮะ จะเป็นฐานสามชั้นนะครับต้องดูการกดนะครับการกดก็จะมีเนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับนี่ฮะ ส่วนมือขวานะครับมือขวาหลวงพ่อนะครับจะมาอย่างนี้นะครับเราจะวางหงายขึ้นมานะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ องค์ที่ติดชัดๆให้สังเกตนะฮะจะติดหูด้วยนะครับบางองค์ที่ติดชัดๆนะฮะองค์นี้นะจะมองเห็นหูอยู่นะครับนี่ฮะ ด้านข้างก็จะเป็นเส้นรัศมีอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ถ้าติดชัดเราจะมองเห็นนะครับเนี่ย เอ่อไอ้ตรงเกศาหลวงพ่อนะครับเหมือนชฎานะครับเนี่ยครอบอยู่นะครับนี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมวยผมนะครับนี่ฮะนี่ฮะ เนี่ยสังเกตดูนะครับนี่ฮะ พิมพ์ทรงนะครับเป็นพิมพ์ลักษณะนี้เลยนะครับนี่ฮะ เนี่ยการกดนะครับกดด้วยมือนะครับอาจจะมีกดแรงบ้างหนักบ้างเบาบ้างนะครับ อาจจะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับเนื้อต้องแก่งนะสังเกตคือเนื้อต้องแก่งนะครับแล้วขอบนี่ครับจะเห็นรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะมองเห็นชั้นเลยนะ ทุกองค์นะครับจะมองเห็นเนี่ยจะไม่ มากบ้างน้อยบ้างนะสังเกตดูนะครับนี่ฮะจะเห็นจะตามขอบเนี่ย จะเห็นรอยกดแล้วจะเห็นเนื้อปิ้นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยเรามาดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังส่วนใหญ่จะเป็นหลังนูนๆเหมือนหลังเต่าอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีรอยในลายนิ้วมือนะครับ จะมองเห็นความแห้งแกร่งนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ส่วนด้านล่างก็จะมีรอยกดลงไปบุ๋มลงไปอย่างนี้นะฮะส่วนมากจะบุ๋มลงไปแล้วจะเห็นลายนิ้วมือนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูเนื้อต้องเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราไปดูองค์สีดำนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูองค์สีดำกันต่อนะครับเนี่ยองค์สีดำนี่ก็เขาจะเรียกเนื้อผงใบลานนะครับ พระรอดพิมพ์เขี้ยวงูนะครับนี่ฮะ เรามองเผินๆก็เหมือนเขี้ยวงูนะครับนี่ฮะดูด้านข้างนะครับนี่ฮะ หลังจะนูนๆเหมือนหลังเต่านะครับนี่ฮะ เนี่ยท่านั่งหลวงพ่อนะสังเกตนะครับ มือขวานะครับนี่ฮะมือขวาจะมาแตะที่เข่าอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ มือขวาแตะที่เข่าส่วนมือซ้ายจะมาอย่างนี้ระวางที่ตักแล้วก็หงายขึ้นนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อจะนั่งนะครับนี่ฮะ มือเท้าขวาทับเท้าซ้ายนะครับขัดตมาดเพชรนะครับ นี่นะครับ จะมองเห็นเส้นรัศมีนะครับเนี่ยกดคมชัดนะครับบางองค์ก็ติดชัดบางองค์ก็ติดไม่ชัดนะครับแต่ต้องดูธรรมชาตินี่ครับ ส่วน ศีรษะนะครับถ้าองค์ติดชัดๆนะครับตรงนี้ก็เหมือนชฎาครอบนะครับแล้วผมตรงนี้ครับจะเป็นจะเป็นมวยเนี่ยเป็นเป็นเป็นมวยผมนะครับเนี่ยเป็น เป็นเหมือนดอกบัวก็มีนะครับเนี่ย นี่ฮะ พระสวยงามชัดเจนนะครับนี่ฮะ เผื่อบางท่านไป ไปเดินตลาดไม่รู้ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับนี่เขาเรียกว่า เป็นพระรอดเขี้ยวงูนะครับของหลวงพ่อกลวยนะครับ แต่พุทธคุณดีมากนะครับพระรอด ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับพระรอด พุทธคุณเกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ อธิษฐานให้รอดพ้นภัยอันตรายต่างๆนะครับนี่ฮะ นี่นะฮะ นี่ให้ท่านสังเกตดูนะครับนี่ฮะ ตามซอกต่างๆนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหากทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ